ยายนงเข้าสวนค่ะ หาเก็บปลีกล้วยเนาะ อยากกินปลีกล้วย เอาไปต้ม เอาไปต้มกินกับป่นกับแจ่วค่ะ นี่เข้าสวนมาก็เห็นปลีกล้วยอยู่อันหนึ่ง ก็ได้ปลีกล้วยนะคะ ได้แล้วก็จะเอาไปปาดล้างต้มนะคะ หลังจากได้ปลีกล้วยแล้วก็ไปเก็บผักเกษตรค่ะ มีผักเกษตรอยู่ข้าง เอ่อ ข้างรั้ว หาเบิ่งแล้วก็ยอดบ่มีก็เลยได้หน่วยค่ะ ได้หน่วยผักเกษตรได้ยอดอยู่สองสามยอด ได้ยอดสองสามยอดก็ได้หน่วยผักเกษตรเอาไปกิน หลังจากได้แล้วนี่ค่ะ เอามาต้ม ต้มปลีกล้วยกับกับผัก เอ่อ บักเขือ ต้มบักเขือปลีกล้วยแล้วก็ผักเกษตรที่เก็บ เอ่อ เอาเก็บมาได้ล่ะค่ะนี่ ก็มากินกับป่นกับน้ำพริกนี่ค่ะ น้ำพริกยายนงก็มีแค่นี้ อันนั้นน้ำพริกอันกับข้าวสวยค่ะนี่ กับข้าวสวย อาหารบ้านบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ อันนี้แหละกินแซ่บ กินได้ทุกมื้อทุกยาม อาหารหรูหราปานใดก็บ่แซ่บคืออันป่นบ้านเฮาดอกนี่ มีป่น มีต้มปลีกล้วย ต้มบักเขือ นี่ค่ะ มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับยายนง กินตามต้นทุนเฮาที่